สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปตามด้วยพลังงานเลขโชคลาภนะคะขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวธนูค่ะ ท่านได้ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะเพราะเป็นไพ่หัวตั้งนั่นเองนะคะเป็นไพ่ด้านสว่าง ตามด้วยไพ่เดอะฟูล เดือนนี้จะไปเที่ยวไหนกันเอ่ยเนี่ย นะคะเป็นไพ่ใบถัดไป2ไม้7ถ้วยเป็นการพักผ่อนจริงๆนะ อัศวินเหรียญ ไพ่สตาร์หัวตั้งเหมือนกันค่ะ เป็นไพ่ด้านสว่าง4ถ้วย พระสังฆราชว้าวสวยงาม2ถ้วย Chariot มี action ของความ แบบ active ขึ้นมาแล้วล่ะ Temperance 5เหรียญโอเคค่ะ ดูพลังงานเนี่ยอาจารย์มองเป็นพลังงานของความผ่อนคลายนะคะ ก็จะมีช่วงต้นๆเดือนพฤศจิกายนนี่แหละที่จะรู้สึกว่าผ่อนคลาย อารมณ์ดีนะคะอาจจะฝันหวานนะคะ ถ้าฝัน เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ <laughs> ไม่รู้นะเหมือนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ย7ถ้วยกับไพ่พระสังฆราชอาจจะฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษก็ได้ให้โชคลาภก็ได้นะเนี่ยขึ้นแบบนั้นจริงๆเป็นไพ่นอนรีแลกซ์แล้วก็ The Fool คือการไปท่องเที่ยวแบบชิลๆสบายๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไพ่หัวตั้งชุดนี้ค่อนข้างแรงนะคะไพ่หัวกลับ The Fool เนี่ยเห็นไหมคะตกเลยนะเหยียบก้อนหินตกลงไป หุบเหวไปเลยแต่อันนี้ คือแบบ ก็ยังไม่มีอุบัติเหตุนะอาจารย์มองไพ่ใบนี้ท่านจะไปเที่ยวไปไหนก็สบายชิวๆอะนะคะ ไพ่สี่ใบนี้ดีหมดนะก็ให้พลังงานของความผ่อนคลายแหละอาจารย์มองความโดดเด่นอยู่นะคะในเรื่องของ การพักผ่อนนะการที่ท่านอาจจะ แบบอิ่มอกอิ่มใจหรืออิ่มตัวในหลายๆเรื่องในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะจะมีความสุขมากๆหรืออาจจะ เป็นการไปร่วมสังสรรค์กับพ่อแม่ก็ได้เนาะกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยกับใครที่อยู่ไกลกันก็อาจจะได้เจอกันนะคะอยู่คนละจังหวัดอย่างเงี้ยหรือคนละประเทศก็มีเกณฑ์จะเจอกันกับคนในครอบครัวนะเพราะเป็นไพ่พระสังฆราชนั่นเองโอเคเรามาดูเรื่องงานกันก่อนค่ะในตำแหน่งการงานนะคะ เป็นไพ่อัศวินเหรียญแปลว่ายังตอบโจทย์ในเรื่องของความเติบโตก้าวหน้านะเหรียญอยู่ในมือและเป็น action ของ ไพ่หัวตั้งหรือไพ่ด้านสว่างที่ยังมีความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะเป็นไพ่เหมือนกับ มีการแข่งขันแล้วเข้าเส้นชัยเห็นไหมคะเป็นเชือกที่ขึงอยู่แล้วมี เขาเรียกว่าริ้วธงอ่ะ โบกสะบัดอยู่นะแล้วเหรียญอยู่ในมือก็คือรางวัลอยู่ในมือเพราะฉะนั้นเรื่องงานในเดือนพฤศจิกายนชาวธนูก็ต้องประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ Temperance นะคะถึงแม้จะเป็น ไพ่ Temperance ที่มองว่าก็จะมีเงื่อนไขหน่อยนะในการที่ท่านจะได้ก็เขาก็อาจจะต้องตั้งเป้า อย่างใครเป็นเซลล์อย่างเงี้ยจะต้องทำได้ยอดเท่านี้นะผู้ใหญ่ก็ต้องพูดไว้เลย แต่ท่านทำได้อาจารย์มองว่าท่านทำได้นะคะถึงแม้ท่านจะมีความรู้สึกว่า กว่าจะได้อะไรมาสักอย่างมันทำไม ยากเย็นแสนเข็ญนะคะไพ่สี่ถ้วยกับ5เหรียญเป็นไพ่ลักษณะเหมือนความรู้สึกแบบบางครั้งตัวเองก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้างคนเรามันก็มีหลายๆอารมณ์แหละอาจารย์มองนะเหน็ดเหนื่อยแต่ ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้ไพ่ใบนี้คือสู้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบ้างในบางอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่างานที่ได้รับมอบหมายมานี้มันเกินกำลังบ้างหรือว่ามัน เราจะทำสำเร็จไหมก็อาจจะมีความคิดแบบนั้นอยู่บ้างนะคะ แต่แล้วท่านสำเร็จไหมนะคะอาจารย์ก็มองว่าท่านประสบความสำเร็จได้เพราะไพ่ข้างบนเนี่ยท่านไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะไพ่สองไม้กับไพ่สตาร์เนี่ย นะคะสองไม้เท้าชุดนี้จะ เป็นไพ่ที่ จะต้องปีนขึ้นไป บนยอดต้นไม้ให้ได้เพื่อพิชิต อะไรสักอย่างเหมือนปีนไปเก็บ ผลไม้อย่างเงี้ยนะคะถ้าแปลก็เหมือนการเก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์เนี่ยแหละค่ะ Chariot ใบนี้ก็เหมือนกันเป็นไพ่ที่กำลังแบบฮึกเหิมในการสู้รบ เนี่ยนะคะต่อให้จะมี อย่างเงี้ยนะคะฝ่ายข้าศึกอาจจะยิงลูกธนูมาเสียบอยู่ตรงเขาเรียก เหมือนกำบังอะโล่อะที่อยู่ด้านหน้ารถเนี่ย ไม่ได้โดนตัวท่านเลยเห็นไหมคะ มันมีเหมือนกับเป็นสิ่งป้องกันเป็นกำบังสำหรับท่านอยู่และท่านก็ยังมีพลังงานที่ลุยอ่ะอาจารย์ก็เลยมองว่าโอเคนะในเรื่องงานถ้าเป็นไพ่แบบนี้และไพ่ตัวตนท่านอีกใบที่จะมองก็คือไพ่สตาร์เป็นไพ่ที่ภาพเทพีอิสตาเนี่ยกำลังเทน้ำราดรถลงที่พื้น น้ำแยกออกเป็น5สายเหมือนพลังงานที่แบบเติมเต็มให้ต้นไม้ออกดอกออกผลอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนท่านได้รับการเติมเต็มนั่นเองนะคะอาจารย์เลยมองเรื่องงานเนี่ยสตาร์คือดวงดาวคือความสมหวังในสิ่งที่ท่านจะต้องได้นะในการให้ ความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยการทุ่มเทด้วยตัวท่านเองช่วง ต้นเดือนอาจจะชิวๆแต่กลางเดือนนะเป็นต้นไปจะเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่งแต่ก็ยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวธนูนะการเรียนก็แปลในแง่เดียวกันเหมือนกันน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ต้องทุ่มเทเอามากๆแหละไพ่แบบนี้อย่าเฉื่อยเหมือนต้องช่วงต้นเดือนก็เฉื่อยได้บ้าง พอเราชาร์จแบตชาร์จพลังงานให้ตัวเองทีนี้ก็ ลุยละนะคะไพ่จะบอกว่าลุยเลยนะคะไพ่ Chariot แปลอย่างนั้นจริงๆนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ ในเมื่อท่านเป็นอัศวินเหรียญขึ้นมา ในไพ่เขาเรียกว่าพื้นฐานดวงชะตานะไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นในการเงินนะคะถึงแม้จะแบบใช่มันก็ต้องไม่ได้อะไรง่ายๆอยู่แล้วอันนี้ส่วนมากจะเป็น เงินจากงานได้ด้วยแต่เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่ามีช่วงต้นเดือนที่ท่านจะดีเพราะแบบเงินจากโชคลาภได้ แต่ไปปลายเดือนตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนจะเป็นเงินจากการทำมาหากินจริงๆการทุ่มเทของท่านจริงๆเกิดขึ้นนะ ท่านถึงจะมีความสุขในเรื่องของการใช้ ได้เงินมาแล้วก็บริหารจัดการให้เป็นนะไพ่อย่างเงี้ย5เหรียญกับ5กับ4ถ้วยเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง ระวังมากที่สุดคือคนยืมเงินอาจจะไม่ได้คืน เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะเงินเข้าก็จริงแต่ก็ระวังเงินออกแบบตัวความใจอ่อนของตัวเองไพ่พระสังฆราชเนี่ยชาวธนูอย่าลืมไพ่ประจำตัวท่านก็คือหมายเลข5พระสังฆราชนะ ไพ่ประจำตัวท่านนะคะคือดาวพฤหัส แต่ไพ่นี้เป็นราศีพฤษภนะคะแต่อาจารย์จับความหมายของดวงดาว มาพูดนะคะไม่ได้จับความหมายของ ภพบางครั้งก็จับทั้ง 2-3 อย่างรวมกันได้หมดนะคะบอกเลยมันเป็นการ อ่านผสมผสานนะคะอย่างดาวพฤหัสก็อ่านเป็นดาวประจำราศีธนูได้ นะคะก็โอเคละไพ่แบบนี้นะท่าน ท่านมีพลังเพราะมีไพ่ประจำตัวท่าน ดาวประจำตัวท่านเกิดขึ้นนะอาจารย์มองอย่างนี้นะคะ มีโอกาสสำเร็จ มีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองศัตรูเนี่ยคิดร้ายท่านไม่ได้เลยบอกเลยแพ้ภัยตัวเองอย่างแน่นอนใครเข้ามาหาท่านจะถูกตีกลับทันทีด้วยพลังบุญของท่านที่มี อาจารย์มองประมาณนั้นเลยนะคะถือว่าโอเคมากๆโอเคมาพูดในเรื่องของความรักบ้าง ในเรื่องของความรักถ้าใครที่ เป็นครอบครัวอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อาจจะมี ความแบบเฉยๆช้าๆกันลงไปบ้างอาจจะอยู่กันมานาน มันก็อาจจะมีแค่ความแบบเขาเรียกว่าผูกพันหรือความห่วงใยแต่ความ เขาเรียกว่า <laughs> กระตือรือร้นในเรื่องของความรักอาจจะเฉื่อยไปนิดนึงนะถ้ามองจากหน้าไพ่นะฮะ ส่วนคนที่มีความรักต่อกันแต่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเนี่ย นะ ก็ยังมองว่าอย่าเฉื่อยไพ่แบบนี้ท่านจะต้องพยายามที่จะ สร้างตัวเองให้เป็นจุดเด่นนะ สร้างตัวเองให้เป็นจุดเด่นเนี่ย ไพ่พันธุเป็นภาพสองถ้วยก็จริงแต่ภาพสองถ้วยเป็นไพ่คนยังยืนหันหลังให้กัน แต่ในมือผู้หญิงยังถือถ้วยถึงแม้จะหันหลังให้ผู้ชายผู้ชายก็หันมามองก็ยังยิ้มให้อยู่นะอาจารย์มองถึงแม้จะเป็นไพ่หัวกลับหรือไพ่ด้านมืดแต่ไม่ได้ถึงขั้นเสียนะคะถ้ามอง action ไพ่อะก็ยังมีใจให้กันเนี่ยนะคะความรักท่านอาจจะมีแรงปะทะทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นหรือ ตัวท่านเองบางครั้งก็อาจจะมีเขาเรียกว่า มีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ อาจจะพูดว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อ่ะคุณรับได้ไหม บางครั้งเนี่ยต้องดูนะว่าเรา อะชนะใจเขาหรือยังที่จะใช้คำพูด คำนี้นะอาจารย์บอกก่อนเลยไม่ว่าธนูชายหรือหญิงก็ตามท่านจะพูดคำนี้ได้ต่อเมื่อท่านต้องสามารถเข้าไปนั่งในหัวใจของคนคนนั้นแล้วแต่ถ้ายังเข้าไปนั่งไม่ได้อย่าเพิ่งพูดนะว่า ให้รับในสิ่งที่ผมเป็นหรือฉันเป็น ไม่งั้นคุณจะสูญเสียไปจริงๆก็ได้นะเหมือนสองใบสุดท้ายเนี่ยคือการสูญเสียได้ด้วยเหมือนกันแต่ไพ่ ก็ยังบอกให้เราระมัดระวังไงคะในเรื่องของคำพูดหรืออารมณ์หรือการทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองท่านอาจจะสูญเสียไปจริงๆแต่ถ้า ท่านยังมีความรู้สึกว่าท่านยังไม่ได้เข้าไปนั่งในหัวใจเขาต้องยังพยายามต่อไป ต้องให้มันซึมซับในใจเขาที่เขาไม่สามารถลบเราจาก หัวใจเขาได้นั่นแหละท่านอาจจะใช้คำพูดแบบนี้ได้อาจารย์พูดอย่างนี้นะ ก็ยังมีโอกาสแหละมันไม่ถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าเขาเทท่านทิ้งไปเลยหรอกนะก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแค่อาจจะมีประเด็นปัญหาที่อาจจะต้อง ยังใช้เวลาในการไปนั่งอยู่หัวใจใครสักคนนะ โอเคสำหรับคนโสดนะคะไพ่ The Fool อยู่ในตำแหน่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของความรักก็อาจจะ มีคนใหม่ๆเข้ามาอย่างที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อนเลยแหละเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะในเรื่องของความรักนะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าคู่กันตั้งแต่อดีตชาติมาเจอกันก็ได้นะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝันแต่พอเราเจอแล้วเราจะมีความรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆกับคนนี้ก็ได้นะนั่นแหละถ้าท่านมีอาการแบบ ในหัวใจมันสัมผัสได้หรอกอาจารย์มองคนทุกคนมี จิตสำนึกจิตไม่ใช่จิตสำนึกจิตใต้สำนึก ทุกคนมีเซนส์น่ะ ท่านจะรู้เองแหละที่อาจารย์พูดไปนะคนที่จะเข้ามาสำหรับความรักใหม่ๆก็เปิดใจคบหา แบบให้เวลากันนะยังเป็นโอกาสที่จะเป็นความรักได้อยู่นะคะแต่มันก็ ช่วงเริ่มต้นมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ โอเคนะคะใน ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะ อาจารย์มองตำแหน่งไม่ได้เสียมีไพ่พระขึ้นคุ้มครอง นะก็โอเคนะคะในเรื่องสุขภาพของคุณยังแข็งแรงชาวธนูไม่น่าจะมีปัญหาอุบัติเหตุก็ไม่เกิดอยู่แล้วที่อาจารย์พูดไป นะคะโอเคค่ะมาดูไพ่พลังงานเลขโชคลาภค่ะ ได้พลังงานเลข44นะคะ752นะคะ44752พลังงานเลขโชคลาภประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ